เอาเนาะขออนุญาตเด้อพี่น้องเนาะถ่ายพี่น้องเบิ่งน้ำกันอ่าเพิ่นอยู่ภายในและก็ต่างประเทศ
ค่อยๆไปเด้อพ่อออกแม่ออก ผู้ใจบุญทั้งหลาย
สุดท้ายอ่ารอบสุดท้ายท้ายสุด โอ้ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสู่คนเด้อพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยแต่งตัวมื้อนี้กันเนาะ คือเก่าคือเดิม
มาในรูปแบบ
ประธาน
กำนัน
กำนันบ่
กำนัน
เอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้ออ่าแห่สีเผิ่งสีเทียนเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าบ้าน ใกล้เฮือนเคียงเนาะอาจจะคุ้นเคยกันดีพี่น้องเอ้ยบ่เชียงก็แจ้งไปแล้วโอ้ยแว่นตานี่กับพี่น้องเนาะ <laughs> เฝ้าหัวได้ เนาะมาเอาบุญน้ำกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยได้เวลาแล้วบ่จักดอกนี่เนาะบ่ายโมงสองโมงแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าแห่เวียนองค์พระธาตุ อ่าพระธาตุอิงห้างเฮาพี่น้องเนาะคูบ้านคูเมืองเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยมากราบมาไหว้อ่าขอพรน้ำเพิ่นเนาะอ่าปรารถนาจังใดก็ขอเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ จังใดก็นี่แหละบ่เสียงก็ อ่าได้ต้นพี่น้องเอ้ยเนาะ บูชาเอาแต่บ่เสียงมาเสริมเพิ่มอีกเป็นอ่าเงินบาทเนาะ แบ่งแดงๆพี่น้อยแบ่งร้อยบาทมีอยู่สี่ร้อยบาทเนาะเสริมซะในนี้ แล้วก็คันมักเบงพี่น้อย เป็นเทียนพุ่นแหละพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อยพุ่นแหละไปชมบรรยากาศเบิ่งน้ำกันเนาะบ่เสียงก็ถือว่าถ่ายทำให้พี่น้องเฮา อ่าได้รับได้ชมครั้งแรกพี่น้อยอ่าใส่แว่นตากับโพดโพพี่น้อย
ห่วงเพิ่นเด้อพ่อพี่น้องเพิ่นเพิ่งซื้อแว่นใหม่
โดยเอ้ามันแสบตาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ปะเนาะมามื้อนี้ก็มาครอบครอบครัวพี่น้องเอ้ย
ครอบครัวก็บ่ครบปานใด
อ่าครอบครัวบุคคลคนใด อ่าขาดทั้งเปียวบดินเนาะ
โดยสบายดีให้พี่น้อง
เออทั้งแม่นกเปียวกับบริยอมแท้ๆเนาะเพิ่นก็ใส่แว่นคือกัน
แข่งแข่งกัน <laughs> ผัวกับเมียแข่งกันอยู่เลย
โอ้ย <laughs> ทั้งเปียวบดิน
ไปนำป้า
ไปนำป้ากับลุงเนาะทั้งลุงเฮิม
แม่น ให้มานำแม่ก็บ่มา
โอ้ย อ่าทั้งเอเบลอยู่ท้ายรถปูพี่น้อย
นั่งกินไอติมอยู่
อ่า กินไอติมอยู่กินกระแลม
โดย
เพิ่นอยากกระแลมพี่น้อยเนาะ ป้าโทษเนาะกระเป๋าพลึกแท้นี่บ่
งามบ่
โอ้ใครอีลอกมื้อนี้เป็นแต่อุ่นใจอีดอกบ่เสียงค่ะ
เพิ่งเพิ่งแกะกล่องใหม่ๆได้เด้นี่นะ
แกะกล่องใหม่ๆเลย
โดย
เอ้าได้มาแต่ไสอีนี่น่ะ
นี่บ่ นี่ก็ที่ไปที่มาก็มาแต่ฝั่งไทยเนาะให้พี่น้องเอ้ยก็มีพี่ใจดีเนาะนั่นก็คือพี่นันคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
เพิ่นได้ส่งกระเป๋ามาให้แม่น้องเปลวก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่เนาะ
บ่
ก็ขอบคุญขอบคุณทั้ง พี่นั่นเพิ่นหลายเนาะให้พี่น้องเนาะเพิ่นส่งของหรือว่าเสื้อหรือว่าเป็นกระเป๋ากระเป๋ามามาให้แม่น้องเปียวก็หลายเทื่อหลายครั้งแล้วเนาะให้พี่น้องเอ้ย
ทางพี่นันเนาะ อ๋อโถ่เนาะ
แม่น ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้พี่และครอบครัวเนาะ มีแต่ความสุขความเจริญร่างกายแข็งแรงให้พี่น้องเอ้ย ค้าขายทำธุรกิจอันใดก็ขอให้เจริญในที่การงานเนาะให้พี่น้องเอ้ยสาธุแหละเนาะ
โดยป้าใช้เบิ่งหาบ่เชียงบ่ายเบิ่งแหน่
อันนี้ก็เพิ่งได้ถือได้นี่น่ะคักแท้เดะ
โอ้บ่ใหญ่บ่เกินพอดีงามเนาะ
พอดีงาม
พอดีแบบเฮ็ดตะอ้ออยู่หั่นนะพี่น้อย
โดย
อ้าจักแม่นอ่าชื่อหยังเลยเนาะ
จากบ่รู้จะเป็นเป็นดอกไม้เนาะ
<laughs> เป็นแบรนด์ของเพิ่นนั่นแหละเนาะ
โดย
โอ้เปิดกล้องเลยเด้นี่เนาะ
เปิดกล่องเลยมื้อนี้เลย
อ่าถือว่า เปิดกล้องอันงาน เที่ยวพระธาตุอิงห้างเลย
โดย
อืม
ถือบ่ได้เป็นตารักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยเนาะ เอาสาวเนาะผู้ละบาดนี้
แพงเติบอยู่เนาะ
ผมมกขอบใจทั้งพี่นั่นเนาะหลายๆทั้งพี่เพิ่นก็ว่าอ่าค้าขายเกี่ยวกับเสื้อผ้าหน้าแพรเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นก็ส่งมาให้ทั้งแม่น้องเปลวเป็นเสื้อผ้าหน้าแพรอันนี้ก็เป็นอีกทั้งกระเป๋า เนาะจะขอขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณอ่าทั้งพี่หลายๆเด้อเนาะที่ได้มองเห็นทางครอบครัวเฮาพี่น้องเอ้ยเป็น กระเป๋าของใช้นี่แหละเนาะ
โดย
ใช้บ่เชียงคือบ่มีสายของสิปีใหม่เลยคือบ่ได้หยังอันนี้
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดซั้นเนาะ
ฮะ
มีอะไรผู้เดียวก็พอแล้ว
โอ้ยกะบ่ว่าเนาะสิบ่มีแน่ มือมาแล้ว
เออสบายดีลูก
ก็
กะแลมแต่เหี่ยบ่ลูกบ่
แม่นอย่าว่าอยากไหม้เลยโยนทิ่มเอาตัวไม้ไปจัก
<chuckles> เหี่ยก็พอแล้วเนาะ
เฮียเอง
มันเหี่ยเอง
เฮ็ดเองบ่ เอาเนาะ
ไปซะ อันนั้นถือนำแม่น้องเปลวก็ได้เนาะ
โดย เอาซะเนาะขอบมุกขอบใจละลายเด้อพี่เด้อเนาะธุรกิจการงานก็ อ่าให้ร่ำให้ลื่นเนาะให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยเนาะปีใหม่นี้พี่น้องเอ้ยใครจะมาฮอดมาถึงอีกแค่ สองสามมื้อนี่แหละเนาะ
โดย
โดยอ่ะ
อ่าต้องคืนเจ้าของแล้วคือเก่าคือเดิม
โดย ปะบัดนี้พี่น้องเอ้ยพุ่นละทางบ่บุญกับเพิ่นท่าอยู่อยู่ในโซนหม่องอัน
คืออยู่บ่ เข้า
อ่าหม่องกินข้าวปุ้นฮ้อนคือเก่าว่าซั่นเนาะ
เข้ากับชุดแม่น้องเปลวอยู่ว่ามื้อนี้สิมาแห่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้น่ะ
โดย อืมให้เอาบุญนำกันเนาะ
จักเพิ่นสิแห่กันแนวใดก็บ่เคยมาร่วมจักเทื่อดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
อันนี้ก็ปีแรกแหละที่ได้มาแห่มาหยังนำเพิ่น
ครับ โดยคือกันหั่นแหละเนาะให้ทำบุญ
มีแบบนี้บ่ชอบแบบนี้บ่ <laughs>
อืมโอ้ถ้ามีดนตรีแน่นี่ขอเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
โจ๊ะๆอะ <laughs>
อ่าขอโจโจ้ขอพรน้ำก่อนเนาะแห่ดนตรีพิณได้มักได้บ่เสียงกะพี่น้องเอ้ย
โดย
อ้าดูเนาะเอาผมว่ากันหลาย
เนาะ ไปซะเนาะ
ไปไปชมบรรยากาศเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยอยู่อ่างานพระธาตุอิงหังเฮาพุ่นแหละเนาะผู้คนบางหน้าหลายตาเบิ่งพี่น้องเอ้ยรถล่าง ป้าสถานที่นี่บ่ต้องห่วงพี่น้องเอ้ยเนาะกว้างขวางรถล่างนี่ก็หลาย ไปเบิ่งคนน้ำกันเนาะพี่น้องเอ้ยไป
ไปปิดฝาท้ายได้แล้วบ่
เจ็บหัวเข่าหรือทาสัมปิทิม มาดผลสมัครแต่ผู้ใดเจ็บหัวเข่าอยู่ตอนนี้แล้วเขามาทาน
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเข้ามาฮอดงานแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย ปาโทเนาะพี่น้องเอ้ย พบเจอกับ
ขอบใจอีแม่เด้
อ่าเวทีมวยเลยนี่เนาะปาโท
อมาบอกมาเล่าเพิ่นน่ะรอหาซื้อก็บ่เห็นเพิ่นว่าจักสิขายอยู่ไสเพิ่นว่านะ
อ่ามีเจ้าคู่เด้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ขากล้องเฮาก็มีเบอร์โทรเด้แม่
อ่ามาเบิ่งมาชมเป็นกำลังใจให้พี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นทั้ง
โหลดทางโลด
อ่ากิจการงาน
อยู่ไทยมีขาย
อ่าหมูชกมวยพี่น้องเอ้ย
อยู่บ่อนใดมีขายมีขายเกือบทุกบ่อนทุกพื้นที่เนาะ
เนาะ อ๋อ ถือว่าหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ยในงานอ่านี่จะเป็นโซนกับข้าวกับน้ำ
เจ้า
เนาะ
มีแห้งนี่มีขายแต่อยู่ลาว
อ่าแนวอยู่แนวกิน
อยู่ไทยบ่มีขาย
เออ
โดยเป็นผลิตภัณฑ์ของคนลาวมีแห้งนี่เป็นผลิตภัณฑ์ของคนลาวครีมนวดไทยเสร็จมีแห้งนี่
เอาเนาะมาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ต้องไปถามอยู่ประเทศไทยประเทศไทยบ่มีขายมีขายแต่อยู่ประเทศลาวอย่างเดียวเลยเจ้าเด้อเจ้าขอบใจแม่หลายๆ
อ๋อ โอ้ อ้าโธ่
มีแห้งคือหยังนี่เจ็บหัวเข่ามาเด้อผู้ใดเจ็บหัวเข่าเจ็บแอวเอามาไปนวดมาเอายานวดมีแห้งไปนวดไปทา
เออ ทางว่าบุญพี่น้องเอ้ย
สามเทื่อขาตุ้ยแข้งตุ้ยโอ้ยมีแห้งคือหยังนี่อีแม่เราว่าเนาะเออเจ็บคอเจ็บเข่าเจ็บแข้งทาปุ๊บมีแห้งปั๊บเป็นบิ่งเป็นวิน
สบายดีเด้ อ
ร่างกายอ่อนเพลียเมาหลุดเมาเหือ
โดยใช้ ผู้แล้วไปแห่ผู้แล้วไปไปพอดไหน
มีแห้ง
รถแห่ได้นี่ แล้วหรอบ่ เอา
ไอ
<coughs> อืม
เอ็นเอ็น เส้น
มีแต่ว่าสิเข้าไปก่อนเลยสาวบ่เสียงเด้อเพราะว่าเพิ่นได้เวลาเลย
นับ
ให้ออกมาใหม่
แข้งพลิกขาพลิก
เออได้เวลาแห่แล้วนี่พี่น้องเอ้ยผู้
ปวดยืนหลายก็ปวดย่างหลายก็ปวดเจ้า
อ่าทั้งแม่ๆทั้งพี่น้องเพิ่นก็เตรียมเข้าไปในเลยเนาะไปเนาะ
ไปนวดเอาไปทา
เอาเนาะฮอดเลยป้าทูใช้ลูกไป อ่าฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะเป็นเพิ่งเป็นเทียน อืม ไป มาจับเด้อ
ท่านไหนเฮนะมาเนี่ยเนาะ
ยังอยู่รออีกจักหน่อย อ่ากาเกียมเนาะ พุ่นละไปโฮมพุ่นกันก็ได้ไป
เออ
ไปโฮมพุ่นละ ไปโฮม เออผู้ได้ข้างหน้าพุ่น
หลายที่ได้มาทำบุญทำกุศลฝากชื่อเสียงเรียงนามไว้ในบวรพุทธศาสนา สั่งวัดแปลงว่าอ๋อเนี่ยประมาผีทางทองในออกเข้าสื่อเสียงเรียงนามแนวใดมาจากบ้านใด ได้เป็นบุญได้เป็นคนผู้หูผู้ด
อ๋อชบพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกเลยนี่เนาะครั้งแรกีในชีวิตเลยพี่น้องเอ้ยบ่เสียงกะ
ได้มาทำบุญทำกุศลเนาะ
อ่าปีนี้ถือว่าได้ถือโอกาสให้ตัวเองและภายในครอบครัวเนาะพี่น้องเอ้ย
พ่อออกอย่างเนาะ พ่อคำพามาจากบ้าน บ้านนาหลวง
อ่ามากราบมาไหว้แล้วก็มาเบิ่งแบบ
เออเมืองหยัง เมืองปากกระดิ่ง
อ่าความงามนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่งเห็นนี่แหละเนาะ
แขวงบริคำไซเนาะ มีปัจจัยหนึ่งร้อยบาทสาธุ เอาอยู่ดีมีแห้งเด้อสุขทางกายสบายทางใจผ่องใสตั้งเดือมีแล้วก็ให้เติมมีเป็นเศรษฐีเงินล้านต่อทางกินต่อทางผ่านน้ำวัดน้ำวาน้ำบาดน้ำเมืองเอาเด้
อาค่ะ
อสาธุ อนุโมทนา
เอาบาดนี้เนาะ
ศรัทธาเอาก็มาแม่สื่อแนวใดเนาะ
ตอนหน้า
ใช้บ่มีห่มบ่
องค์พระธาตุเนาะ
แม่มณีจร
ห่มมันนี่บ่
มาจากบ้านใดแม่
เทียนต่าง
บ้านคำเกิง
เอาเนาะพี่น้องเอ้ย
ๆเพื่อจะได้
เออมาจากปักเซ่พุ่นเนาะโอ้ยสาธุ
ทำความสะอาดเข้าสู่พิธีทำบุญมงคลประจำปีนี้
แข่งจำปาสักมีปัจจัย หนึ่งร้อยบาท เออโอ้
ที่ศรัทธาญาติโยม
ขออนุญาตเด้อมีปัจจัยหนึ่งแสนกีบสาธุเอาหับพรเด้อแม่เด้อสุขีดีคาโยโกภวะอภิวัฒนาสีลิสเนจังบุทธ
สาธุชน
เนาะ
ปัญจายิโนจัตตโรธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังปาลังสาธุแล้วแก้วแกนศรัทธาครอบครัวแม่ออกเล็บบันนักเกเดือมีปัจจัย
เอาพี่น้องเนาะยังบ่ทันได้ฮอดเวลาอยู่ อ่าเดี๋ยวไปเสียง อ่าสิพา
สามหมื่นกีบสาธุ
อ่าพี่พาน้องชมบรรยากาศเบิ่งอันน่ะ
แม่ออกนิ่ง
เริ่ม เริ่มแห่นี่แหละพี่น้องเนาะนมัสการพระธาตุอิงอ่างเฮา
บ้าน บ้านโคก เมืองพุ่นทองแข่งจำปาสักพี่น้องจากแข่งจำปาสักหมดมาถึงมีปัจจัย
อ๋อ หลายโลนี่พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้
ห้าหมื่นกีบสาธุ
อ <laughs>
อาเก็บใส่แก้ไว้ซอยย่อขึ้นใส่หัวขอเป็นบันไดแก้วสะพานทองเจ้าไตเด้อคนที่ท่านเจ้าได้นำขึ้นสู่สวรรค์เด
เนาะ โดยหากเข้ามา หากเข้ามา โดย เกือบบ่ทัน อ่ามากับครอบครัว้มื้อนี้
อ อ่าขอให้หักมีดีได้อยู่ดีมีแห้งสุขทั้งกายสบายทั้งใจผ่องใสทั้งเนื้อเด้อญาติโยมเด้อ
แต่ว่าอันทางทีมงานเพิ่นก็มาอยู่แต่ว่ามานำหลัง โอ้ย อ๋อคนหลายเท่นี่เนาะ
ตามมาด้วยครอบครัวแม่ออกโอสาบ้านสนามไซนครไกรสอนแขวงสวรรณเขตสองหมื่นกีบครอบครัวทานอาวันไซสินวรรณสารนางพวงมณีจันเนาะ
โอ้ยครั้งแรกเลยนี่เนาะ เอ้าเบิ่งเดี๋ยวไปเสียง รอชมให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันก่อนเนาะ โดยป้ามีแต่คนงามๆนี่เนาะ พี่น้องเอ้ย โอ้
จันทราชบ้านโพนทรายนครไกรสอนแขวงสวรรณเขตห้าหมื่นกีบสาธุ
เอาเนาะ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเนาะถ่ายพี่น้องเบิ่งนำกัน
เนาะ ได้ทำเป็นดีเรียบร้อยแล้วคุณพระคุณพระธรรมได้หักหูหักทราบ
อ่าเพิ่นอยู่ภายในและก็ต่างประเทศ งามแท้แม่นี่เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยพวก
ลายสื่อลายนามอยากโยมประกาศโก้เนาะประกาศไปได้หักหูหักทราบแล้วเราก็ย่อมือสิบเดียวนกเอาบุญกุศลที่ท่านได้ทำได้เห็นดีเนาะญาติโยมเฮา
เอา เบิ่งโซนข้างล่างก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นก็มีเจ้าหน้าที่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ อ่าเวลาท่านได้ฮอดเพิ่นก็ สิคุมก่อนนะนะพี่น้องเอ้ย
แม่ออกคิกบ้านจอมเพชรเด้อ
ว้าว
เมืองท่าแขกแห่งขมวลพี่น้องจากเขตขมวลเข้ามาหอดมาถึงแล้วมีปัจจัย หนึ่งแสนกี
นะมาเบิ่งกันอีกครั้งนี้ก่อน
บสาธุ
และสิสะท้อนจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะท่านได้ฮอดเวลา
เนาะขอให้โชคดีเด้อให้ดีมีแห้ง
อ่าเดี๋ยวไปเสียงรอไป
อาหารดีได้อดทนใจสบายทั้งใจเปรียบเป็นไฟโ
จนอ้อมไปพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย อืม เนาะ
มา
หน้าลายตาพี่น้อง
ส่วนใหญ่
อยากเลดในเด้อเนาะนี่อ้อมไปเลยได้นี่พี่น้อง
หล่อทาความพร้อมเวลาเวลา
ครับหมุนมาทางนี้บาดนี้พี่น้อง
ได้เวลาเวลาเอาทานทั้งหลาย
อันนี้ก็เป็นที่ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี คุ้นเคยกันดีพี่น้องเนาะแต่เป็นปีที่แล้วก็ อ่าบ่เสียงได้ อ่านำทางน้องธงเฮาเนาะถือว่าบวชเป็นพระนี่แหละพี่น้อง อ่าถือว่าเป็นวัดที่ อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พี่น้องเนาะ คุ้นเคยกัน
ตามที่สองโมงที่ ตามประเพณีอันดีงามของ
พี่น้อง
คนลาวชาวพุทธของชาวพุทธทั้งหลายเนาะ เหตุตาม หน้าที่ของเฮาเนาะ
สิมีวิธี
เพิ่นว่า หน้าที่ของ พระหน้าที่ของ
เบิ่งตรงนี้ก่อน เอานี่แหละพี่น้อง
เออเอากันเอาพากันมาเอาบุญเอากุศลเนาะเพิ่นว่าสุโขปุญญาสา การสั่งสมบุญยอม สุโขปุญญาสา
เริ่มวิธีแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ
ขโมโตตโพติ
รอรุ่นรอส้มน้ำกันบัดนี้พี่น้องเนาะ
บุญยอมนำความสุขมาให้
สินน้ำกันเด้อพี่น้องเนาะบัดนี้ก็
ชาวพุทธ
บรรยากาศนี่บ่ค่อยหนาวปานใดมื้อนี้พี่น้องถือว่า อ่าลมลมก็ลมนิดนึงเนาะบ่บ่บ่หนาว
หน้าที่เพศที่ขอ หน้าที่หมอคือรักษาพยาบาลหน้าที่ทหาร
รอชมเบิ่งกันอ่าวิธีแห่อ่าสีเปิกสีเทียนนี่แหละพี่น้องเอ้ย
คือหาผลกำไร หน้าที่ของชาวพุทธชาวทานทั้งหลายก็คือหาบุญหากุศลเนาะ
ผัง ปาสาทัง ตัมพลานัง ปัจจยาทานัง ภิกขุสังคัสสา โอ ตยามา สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ ภิคันหาตุ อัมหากัง ทีคารตัง ทิตายา สุขายา ข้าแต่ พระสงฆ์ผู้เจริญ พวกข้าน้อยทั้งหลาย ขอน้อมถวายสาเพิง ขันมักเบง ต้นกระพึก พระนบัตรปัจจัย และเครื่องบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์เจ้า ขอพระสงฆ์เจ้า จงรับ เมื่อรับแล้ว
อ่ะเริ่มพิธีบัดนี้พี่น้องเอ้ยหลังจาก อ่ารับศีลรับพรไปแล้วก็ สิได้เข้าสู่วิธี แห่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเข้าไปเบิ่งอันน่ะองค์ปราสาท อ่าผึ้งเนาะ อ่าเพิ่นให้อยู่ในบริเวณอ่ามีมีหญ้าเขียวนี่พี่น้องเอ้ยบ่ให้เข้าไปข้างในเนาะ อ่าเพื่อความอ่าสะดวกสบายและก็เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยอ่าทางเจ้าหน้าที่เพิ่น อ่าประกาศบอกเนาะ อืมเอาบัดนี้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เป็นเวลา อ่าสิเข้าสามโมงแลงแล้วเนาะจ้อจี้เข้ามาเด้อเด้นี่เนาะ อ๋อ ถูกพี่น้องเอ้ย เอาเนาะพี่น้องเอ้ย อ่ามีหน่วยแพทย์ อ่าพยาบาลนำเด้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพื่อพี่น้องเป็นลมเป็นหยังมากก็สิได้ อ่ารักษาทันได้พี่น้องเอ้ยผู้อยู่ในโซนผู้เนาะหน่วยแพทย์ เอาบัดนี้เนาะน่าจะเริ่มแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยผู้ โอ้โหเนาะ อ่า อนุโมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นก็มีแต่ อ่าอัปเดตถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันนี่แหละพี่น้องเนาะ อ่ามากราบมาไหว้นำกันพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะ พระธาตุอีหังเฮาพี่น้องเนาะถือว่าเป็นองค์จำลอง อ่าจากพระธาตุพนมเนาะคันสิว่ากับพี่น้องเอ้ย อ่าคันว่าก็สร้างมารุ่นเดียวกัน เนาะ ใช่ฮะ <laughs> เอาเริ่มบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อโธ่ ทาง เอ บี โอ พี่น้องเอ้ย อ๋อโธ่ อืม
สามละหนึ่ง ถ้าจะให้ออกทางนั้นทางนี้
อืม
มาก็มาเห็นแต่ทางทางย่าง
ผมว่าอีจันนี่ ตายกูบอก อีจันนี่เออ กระเตอมันก็ใหญ่มันก็บ่เห็นมันว่ะ
หลายเทื่อเลยนะ
นะเวียน
พากัน
สามรอบ
เกิดอยู่บรรทัดนี่แล้วมาเบิ่งบวชมาเนี่ยก็ได้สี่สิบสี่พรรษาแล้ว
นำกัน
อายุผู้ขาก็ได้หกสิบหกปีแล้ว เอออยากเห็น ความหมดทันตายเนาะใช่ไหม เด้อเนี่ยนั่นเด้อ สาธุได้กระเดได้โมทนาน้ำสาธุสาม ข้ากับเป็นชาติพุทธครับ
เด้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 อย่ามานะมา
กระบุกกระบับคือโบเห็นเป็นเพียง เออ ยันเป็นเมืองตั้งน้องผือบุญว่าไปฮอดทางคุณที่ประเสริฐคุณ ไปฮอดคุณเห็นเพียงเพิ่นเพิ่นว่าเพียงว่า อาเซียน แค่บอลอาเซียน ผู้ขาไปเมื่อนั้นคุณทรงดินทรง ของละครก็อยากให้เห็น
เอาเนาะ มาพี่พี่น้อยทางนี้
ผู้นายมาเป็นเจ้าเป็นนายก็ยังไม่ได้เห็น้
อู ทูใส่
ว่าขออนุญาตนำขอโทษนำเห็นตั้งแต่คุณ
เวนฮอดหน้าบาดนี้ <laughs>
ประเทศที่มาพุ่น
เอามันแหลดเนาะ
มันอันนั้นเลย
แหลดแห้งพี่น้องเอ้ย
ถ้าธรรมดาเมื่อแค่ทำไมต้องเขตเหนียวครับ
อืม โอ้พี่น้องเอ้ย
เทชื่อซีเมนต์เงินละต้นละต้นมาได้บ่มาใส่
คนหลายเนาะ
อืมอ่าคนหลายแห้ง
แต่เงินละทงละทงมาได้บ่ประชาชน
โอ้ทู โดย
เด้อ
ไปว่าแดดได้นี่
ผู้กาขอเว้า
อืมเอาเนาะเดี๋ยวเบิ่งอ่าบางช็อตบางตอนบางช่วงพี่น้อยเนาะ
สาธุกันนะสาธุโมทนานำเด้อยังบอกการ
พอถอดแว่นออกไปแล้วก็มือ
อ่า
อีกครั้งให้คุณมีความ
ตาบ่ได้
โพเทกุกัมมังปะกตังมายายังโทปฏิคันหาโตอาจายันตังกาลันตาเลสังวาริตุงวาพุทเท กายเยนวาจานวาเจตัสวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมายายัง ธัมโมปฏิคันหาโตอาจายันตังกาลันตาเรสังวาริตุงวาธัมเม กายเยนวาจานวาเจตัสวา สังเทกุกัมมังปะกตังมายายังสังโฆปฏิคันหาโตอาจายันตังกาลันตาเรสังวาริตุงวาสังเค
ขบวนการนำพันลัดลำดับที่สาม และลำดับที่สี่ขบวนการ ขบวนนางสาวอาภรณ์เภาเนาะ และห้าเนาะขบวนสถาญาติญาติโยมมวลชนทั่วไปเนาะก็ ขอให้ทาง คณะกรรมการเฮาได้ปฏิบัติเนาะก่อนจะเคลื่อนขบวนนั้น ก็ขอให้ได้จัดขบวนนิมนต์ทั้งกรรมการพระสงฆ์ก็ได้ พระมหาเถระออกก่อนอันดับต้น เนาะ
เขาเริ่มพิธีพี่น้อยเนาะ
และก็ ลำดับที่สองก็เป็นขบวนภาษาเพิ่งหรือว่าลามเนาะ ลำดับที่สามเป็นการนำภาครัฐ ขันแขวงขันนคร และลำดับที่สี่ กาแมน ขบวนนางสาวอาภรณ์เภาและกะศรัทธาญาติโยมทานสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย เป็นขบวนเนาะ สิลำดับนี้และขบวนนี้ก็แม่น กรรมการเพิ่นจะได้คอยจัดและจะคอยเคลื่อนไป ญาติโยมเฮาอยู่ใน แต่ละภาคส่วนเนาะเอาประชาสัมพันธ์เด้อ เออเกือบหาย เออเกือบเสียเสียเกือบ
เอาบาทนี่พี่น้องเอ้ยเกือบเฮียบาทนี่
เอออย่าลืม
ตายแล้ว
เออบัตรประจำตัวของไทยของลาวนะ
<laughs> เกือบเฮีย อ่า <laughs>
เนาะ เนาะ
ประกาศเกือบหาย
เอาก็คอยเคลื่อนไปเนาะกะขบวนเฮานางสาวเฮาก็คอยเคลื่อนไป ตามกรรมการเพิ่นแนะนำไป
อืม
อ่า เอาเพื่อก็กำลังเตรียมขบวนเนาะ กาเมื่อนี้ ใน สายตา ของผู้ขาคณะเรือกรรมาก็เห็นได้ถึงสายทานศรัทธาญาติโยม ทานสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ก็ถือว่ามากหนาหลายตา เป็นปางบุญใหญ่ เป็นปางบุญของชาวแขวงสะหวันนะเขตที่มีความภาคภูมิใจ มีความปลื้มปิติยินดี ในกองการกุศล ในการสร้างบุญสร้างกุศลเนาะ
แดดพี่น้องเอ้ย แดดแห้ง อ่าคนหลายเนาะป๊อด หลายแห้งพี่น้องเอ้ย อืม ข้าวสาร
ฮัลโหล
อาโรเนาะ
เอาสาธ
โคตรได้นี่ดีแตุ่ว่าล้มพี่น้องเอ้ย
อยู่ดีมีแห้งบุญคำนำสู้เนาะ
เออ
ค่อยๆไปเด้อพอออกไม่ออก ผู้ใจบุญทั้งหลาย
เบิ่งเด้อผู้ชายซูนแม่หญิง
ขาด
เพิ่นไหมได้
ความเป็นระเบียบเรียบร้อย
แม่หญิงซูนผู้ชายแล้ว
<laughs>
คอยย่าง
บ่ไหม
ใหม่บ่
ปฏิทินสามหอบ
เออ
อ๋อ
โดยแม่นได้เรื่องธรรมดาในนั้นได้
หรือว่าเอาตามเวลาเอาตามความเหมาะสมเนาะ
เออ แม่หญิงซูนผู้ชายแล้วกำไร
ย่างห่างๆกันเด้อพอออกไม่ออกเด้อ
เออผู้ชายซูนแม่หญิง
ผู้ชาย
ฝากเจ้าหน้าที่เนาะ
เลยเสียเงิน
เสียเงินบ่แม่ <laughs>
ปกสปกจได้จับมือเป็นวงวนบริเวณ
ค่าดองแพงค่าดองสิเพิ่ม
โอ้ <laughs>
ใกล้ๆองค์พระธาตุเนาะใกล้ๆองค์พระธาตุ
ค่าดองสิเพิ่ม บ่แม่นหยังดอกยันแม่เฒ่าพ่อเฒ่าเจ้าแล้ว
ตอนนี้ขบวนการแห่ปราสาทดอกเพิง ต้นดอกเพิง บรรดาออกตนญาติโยมผู้ใจบุญทั้งหลาย กำลังเคลื่อนขบวนเป็นระเบียบเรียบร้อยจบงาม ผมขอบใจก็ให้ทุกคน
ขอบคำที่แล้วก็ยิ่งดีบ่ได้หลายได้หอบนึง เอ่อคันเมื่อยแน่เป็นวินแน่เป็นลมแน่ ลุกยากนั่งยากแน่ก็นั่งพักผ่อนได้เด้อแม่ย่าแม่พอย่าเอาพอออกไม่ออกเออ ถ้าว่าได้สามหอบก็ยิ่งดีต้องว่าได้ยังบ่ได้ ก็ขอให้ได้หนึ่งหอบเนาะก็ยังดีถ้าว่าบ่ได้อันนี้ก็บ่ได้พอหอบก็มาฮอดแล้วก็ดีกว่าเฮาบ่มาเนาะ
เนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ ถือว่า อ่ารอบที่สองแล้วมันนี่พี่น้องเนาะเหลือแต่รอบสุดท้าย
อ่าญาติโยมพ่อแม่เฮา
อ่ารอบสุดท้ายท้ายสุด โอ้ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย อ่านี่แหละพี่น้องเนาะบุญงามความดีถ้าบ่สร้างก็บ่ได้ได้พี่น้องเนาะ อ่าต้องสร้างด้วยตนเองพี่น้องเอ้ยอันใดมันดีมันงามเฮาก็สร้างเอาพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกบุญเนาะ
ก ประชาสัมพันธ์ตื่นเนาะสำหรับ
เอาถือว่าหอบ ก็เฮาเพิ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เข้าไปพุ่นแล้วเนาะ
พระส่วน หามหอประสาทภาวะมันนักเนาะที่
อ่าเนาะ อ่ะถือว่า
ทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นเฮ็ดมาถวายก็ได้หอบหนึ่งเก็บกันได้เนาะสำหรับที่เป็นหอ
เรียบร้อยแล้วบัดนี้พี่น้อยเนาะ เอาโอเคพี่น้องเนาะสำหรับพี่น้องเอ้ยบ่เสียง
ญาติของโยม
สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ
ที่ได้ มีจิตใจเลื่อมใสศรัทธา
อ่าจังใดก็
ได้น้อมนำมา
สาธุอนุโมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้องเนาะเข้ามารับมาชมเป็นกำลังใจทางบ่เสียง
น้อมถวายบูชาองค์พระธาตุ ประจำปีนี้เนาะค่ะ
ตลอดมาพี่น้องเนาะ
ได้หอบหนึ่งหรือสองหอบสามหอบก็ยิ่งดี
เอาพี่น้องเอ้ย สุขกายสบายใจกันร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปพี่น้องเนาะบ่เสียงพาพี่พาน้องมาบุญนำกันเนาะ
อ่า ญาติโยมเฮาบ่ได้เมื่อยก็พากันนั่งเด้ออย่าเอาแห้ง
ไปก่อนพี่น้องเอ้ย สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะสบายดี
อ่า คือว่าแห้งแขนกล้า